คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูต้อมเป็นครั้งแรก ต้องฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เรามาดูผลของวันที่ 14 ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูแนวทางฮานอยปกติวันที่ 15 นะคะ เรามาดูของวันที่ 14 กันก่อนเนาะผลปกติออก 295 นะคะนอยธรรมดานอยปกติออก 295 แล้วก็ 14 นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ เราเข้านะคะตรงๆเนาะ 95 เลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆเข้าตรงๆ ส่วน 14 นะคะไม่เข้านะคะเสียดายมากเลยนะคะ เลขในตารางมีเลข 1กับเลข 4 นะคะ แต่ต้องไม่ได้เจาะให้นะคะ เสียดายมากเลยนะคะ ไม่งั้นเราก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ14 หลุดนะคะเพื่อนๆ ไปตามกันต่อนะคะ ของวันที่ 15 นะคะเพื่อนๆ เลขในตารางนะคะ มีเลข 9 2 8 0 5 7 4 นะคะเพื่อนๆ เลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะ เด่น 0 และเด่น 5 นะคะเพื่อนๆเลข 0 ก็จะมี 02 ค่ะ 04 07 08 นะคะ เลข 5 ก็จะมี 52 54 57 58 นะคะ ส่วนเลข 8 นะคะเพื่อนๆ การเลข 8 นะคะ การเลข 8 เนาะ มี 80 นะคะ 81 87 89 นะคะ ส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนๆ 49 ค่ะ 50 นะคะ 72 97 ค่ะ เพื่อนๆชอบนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะ ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ ก็นำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลย วิ่งเลข 0 รูดเลข 5 นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ